สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มากินตำแตงนำกันเด้อค่ะเด้อตำแตงใส่ขนมจีนเนาะค่ะเนาะใส่ขนมเส้น กินยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อยามมื้อคืนแล้วบ่แม่นแลงเด้อค่ะเด้อค่ำแล้วเนาะ กินแล้วเข้านอนเด้อค่ะเด้อ ตำแตงใส่ขนมจีนค่ะพี่น้องค่ะเส้นยาวยาวเห็นบ่เนี่ย อุ้ยเส้นยาวคัก พุ่นน่ะ ตำแตงเด้อค่ะเด้อมาเด้อค่ะเด้อ ตำแตงเอาแตงบ่ใส่หลายเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ผักกินกับผักหยังเนาะค่ะเนาะ กินกับผักสลัดฝรั่งเด้อค่ะเด้อนี่เนาะค่ะที่ใส่พิซซ่านะแล้วก็ผักถั่วงอกฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ถั่วหวานเนาะค่ะเนาะ ปาปริก้าค่ะปาปริก้านำเนาะค่ะเนาะกินกับหยังกินกับสเต็กหมูนำเด้อค่ะเด้อนี่ สเต็กหมูเนาะค่ะเนาะ สเต็กหมูนี่ เอา มาลงมือกินกันเนาะค่ะเนาะก่อนกินค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยกินเริ่มกินนมค่ะพี่น้องค่ะนมก่อนเนาะค่ะเด้อเพราะว่ามันนี่มันค่ำแล้วมันสิเก็บท้องเด้อค่ะเด้อกินนมก่อน เออ อ๋อดึกแล้วเด้อค่ะเด้อค่ำแล้วประมาณจักทุ่มแล้ว4 ทุ่มเด้อค่ะเด้อ4 ทุ่มเนาะ กับ มะกอกน้ำเด้อค่ะเด้อมะกอกน้ำเนาะค่ะเนาะนี่บ่แม่นมะกอกน้ำมะกอกฝรั่งพี่น้อง ใส่มือเด้อค่ะเด้อ ล้างเรียบร้อยแล้ว โอ้ยตำขนมเส้นค่ะพี่น้องค่ะใส่แตงใส่ก่อใส่หมักแตงเด้อค่ะเด้อ แซ่บยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมเด้อค่ะเด้อ โอ้ยแซ่บเขาบอกเราลองมากินเบิดเด้อค่ะเด้อแซ่บ ถั่วลันเตาหวาน แซ่บแซ่บจ้ะมาเด้อมาเด้อ ย่างหมู หมูสเต็กแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง <coughs> มาเด้อจ้าเด้อ4 ทุ่มแล้วเด้อเนี่ยกินแล้วก็สินอนเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บ กินยามดึกเด้อค่ะเด้อ ไลฟ์สดจบแล้วจังได้กินเนาะค่ะเนาะ ถั่วงอกฝรั่งแซ่บๆพี่น้อง หอมๆ เพิ่นเห็นบ่เนี่ย ใส่แตงเคิ่งหน่วยเด้อค่ะเด้อ บ่ใส่แตงหลาย ตำขนมเส้นบ่ต้องใส่แตงหลาย เอาใส่เคิ่งหน่วยก็พอ เออ แซ่บคัก โอ้ย หมูตก มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ ตำขนมเส้นรอบดึกเลยค่ะเด้อ ขนมจีนใส่บักแตง เขาบอกว่าแซ่บ ปลาร้านัวนัวพี่น้อง ปาปริก้า แซ่บพี่น้อง แซ่บ <coughs> หวานหวานแตงปาปริก้าหวานหวานพี่น้อง <coughs> ถั่วลันเตา <coughs> ถั่วงอกฝรั่ง แซ่บ กรอบนอกนุ่มใน หวานหวานพี่น้อง ทั้งหวานทั้งกรอบ มาแล้วค่ะเด้อ ผักใส่พิซซ่าแซ่บๆ เป็นเรียกผักกาดหินนะ เป็นเฟี้ยนๆนิดนึงเนาะค่ะเนาะ แล้วใส่กับพิซซ่ากับแซ่บกับส้มตำกับแซ่บด้วยค่ะเด้อ เกี่ยวกับตำแซ่บเบิดป่นกับแซ่บเนาะค่ะเนาะ แซ่บครับ <coughs> มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บ แซ่บ อีกจะคำหนึ่งแล้วค่ะเด้ออิ่มแล้ว คำสุดท้ายค่ะอิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อ อิ่มพอดีพี่น้อง เหลือน้อยนึง เหลือน้อยนึงไม่เป็นหยัง อาจารย์มันจะผักเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกัน คลิปหน้าแล้วค่ะเด้อสวัสดีค่ะ